ครับผม สวัสดีครับ จากเพจโมโตพาร์ทนะครับผม VERSYS 650 ปี 2011 นะครับ ตัวนี้ก็คือผมเก็บรายละเอียดให้ใหม่หมดทั้งคันเลยนะครับ ถ้าใครติดตามผมก็จะรู้นะครับว่าผมทำอะไรไปบ้าง หรือเข้ามาดูที่หน้าเพจผมได้เลยครับว่าผมทำอะไรไปบ้าง ส่วนรายละเอียดคร่าวๆก็ที่ผมทำไปนะครับ การ์ดแฮนด์ตัวนี้เบิกใหม่เข้าไปให้ครับ แล้วก็จะมีที่จับโทรศัพท์กันสั่นครับ ตัวนี้พร้อมออกทริปเลยนะครับ ที่จับโทรศัพท์กันสั่น แล้วก็จะมีไฟบอกเกียร์นะครับ แล้วก็จะมีไมค์รถ ไมค์ตัวนี้ก็คือผมเช็คระยะให้ใหม่แล้วนะครับ เนื่องจากว่าผมเป็นร้านค้านะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับว่าจะโดนย้อมแมว นี่ครับผม ไมค์ตัวนี้เป็นไมค์แท้นะครับ ไม่ใช่ไปกอไมค์อย่างที่เขาว่านะครับ ตัวนี้เป็นไฟสปอตไลท์นะครับ ที่ผมใส่เข้าไปให้ นี่เลยครับ เห็นไหมครับ ก็จะมี แคชบาร์นะครับ แล้วก็เรื่องสี สีผมก็ทำไปให้ใหม่นะครับ เห็นไหมครับ สีเงาฉ่ำๆแบบนี้เลยนะครับ นี่เลย นี่เลยครับ แล้วก็ที่ผมเบิกเข้าใหม่นะครับ ชุดปี๊บอลูมิเนียมครับผม เฉพาะชุดนี้ก็ปาเข้าไป 6-7 พันแล้วครับ แล้วก็จะมีตัวซุ้มล้อด้านหลังนะครับ นี่เลย ตามสภาพนี้เลยนะครับ 68,000 บาทนะครับ ส่วนใครอยากได้อะไรเพิ่มเติมก็แจ้งได้นะครับ ราคาก็จะปรับเปลี่ยนไปตามอะไรที่เราใส่เข้าไปนะครับ นี่เลยครับ เห็นไหมครับ สีเงาฉ่ำๆแบบนี้เลย ตัวปี๊บอลูมิเนียมตัวนี้ก็เบิกเข้าไปใหม่นะครับ ชุดแหลกธงแหลกท้ายนะครับ ดูนะครับ สภาพ มาฟังเสียงเครื่องกันนะครับ นี่ครับผม ไฟบอกเกียร์ก็มีให้นะครับ นะครับ เลยนี่เลยครับผม เขาเรียกว่าแต่งพร้อมจบพร้อมออกทริป